เกิดอะไรขึ้นกับวงการหมอลำพี่ยาย่า
ค่ะ
ตอนเนี้ยเห็นลงข่าวกันเยอะแยะมากมายเลยช่วงเนี้ยฤดูกาลเนี้ย
อืม ค่ะ
ก็มีการเห็นข่าวเนาะเห็นข่าวการเบี้ยวค่าตัวหมอลำเกิดขึ้นหลายเคสหลายงานมากบางเคสไปแสดงแล้ว
ค่ะ อืม
จนจบงานก็ไม่ได้ค่าตัวก็มีบางเคสก็ได้ค่าตัวครึ่งเดียวก็มี
อืม อือฮึ
คือปกติเราเห็นวงการหมอลำเป็นวงการที่สวยงามนะแต่ทำไมเรื่องนี้มาเกิดขึ้นกับวงการหมอลำตอนนี้คือเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่
อ่า ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
ล่าสุดก็คือขวัญใจของใครหลายๆคนหลายๆคน
อืม ครับ
รวมถึงเราด้วยนั่นก็คือน้องบิวจิตรชริยา
อืม ครับ
ก็ได้ออกมาโพสต์เมื่อวันก่อนโพสต์ประมาณว่า
ครับผม
อีกไม่นานเดี๋ยวจะมาเปิดกลโกงผู้จัดคนดังกทม
อืม
เบี้ยวเงินค่าตัวกัน
อืม
อันนี้เป็นโพสต์แรกนะคะอันนี้เป็นโพสต์แรกนะคะคุณผู้ชม
โพสต์แรกคือ เราตอนแรกอ่ะเห็นน้องโพสต์อ่ะเราก็เอะใจแล้วนะเอ๊ะยังไงโดนอีกแล้วเหรอคือโดนอีกแล้วเหรอจริงๆเราไม่ได้อยากได้ยินข่าวแบบนี้เลยนะว่าการโก่งกันอะไรกันคือไม่ว่าจะโกงค่าหมอลำอ่ะมันไม่ได้ถูกๆนะค่าหมอลำอ่ะงานหนึ่งอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ ใช อือฮึ ใช่ๆ
เฉพาะโกงเงินกันอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมันเกิดอะไรขึ้นในสังคมอะไรอย่างเงี้ยในตอน่นี้อ่ะอืมครับ
เออ ใช่ ใช ค่ะแล้วยังไม่พอเนาะ
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกโพสต์หนึ่งน้องบิวก็ได้โพสต์ว่า
อืม
เย็นนี้เข้าแจ้งความพร้อมปักหมุดคืนนี้ไลฟ์สดแฉ
ครับ อืม
พฤติกรรมผู้จัดคนดัง กทมเบี้ยวค่าตัวแต่งตัวดี
ครับ
โปรไฟล์ดี
อืม
พูดจาดีดูเหมือนเชื่อถือได้
อืม
ศิลปินทุกท่าน แล้วก็แฮชแท็กโปรดระวัง แฮชแท็กอันตราย แล้วก็ฝากแชร์ด้วย
ครับผมอันนี้คือโพสต์ที่2ก่อนที่น้องบิวจะออกมาไลฟ์พูดถึงกรณีดังกล่าวมาหมดเลยไล่มาตั้งแต่ต้นๆเลยว่า
ใช่ ใช่
มีการว่าจ้างกัน
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช
ให้ไป่งานอันนี้ไม่เกี่ยวกับวงนะ
ค่ะ
อันนี้คือไม่เกี่ยวกับทางวงปฐม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นน้องบิวไปรับงานข้างน่
ใช
อกน่าจะว่างเนาะวันนั้นเนาะ
ใช่ๆน้องบิวรับงานเองวันนั้นน้องบิวรับงานเอง
อ่า ครับ อืม
ซึ่งไลฟ์สดก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
30 กว่านาทีก็น้องในเนื้อหาน้องบิวก็ไม่ได้มีการขอโทษขอโพยคุณแม่อิ๋วและคุณพ่อดับสอด้วยว่า
ครับ ครับผม
เป็นเพราะบิวน่ะไปรับงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงไปทั้งที่วงอะไรเงี้ย
ครับผม อาครับ
แต่บิวก็เล่นได้มาตรฐานนั่นแหละทำได้ดีแต่ว่าก็มีผู้จัดรายหนึ่งที่น้องบิวได้พูดถึงนี่แหละได้มีการทำโกงอ่ะเนาะ
ครับอืม ครับ อืมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้โกงกันทำไมถึงไม่จ่ายค่าตัวไม่ใช่แค่ไม่จ่ายนะ
ค่ะ
บิวจิตรชริยาเนี่ยสำรองจ่ายให้ก่อนด้วย
นั่นก็คือประเด็นหลักเพราะว่าน้องบิวเป็นคนรับงานใช่ไหมล่ะเป็นคนรับงาน
อา ใช่
เป็นคนดีลงานเองเป็นคนดีลงานเองก็คือต้องแสดงสปิริตความรับผิดชอบ
อาๆเป็น
เพราะว่าตัวเองเป็นคนติดต่องานเอง
ครับใช่ครับแล้วทีเนี้ยคือตอนนั้นน่ะศิลปินท่านอื่นก็ยังไม่ได้เงินใช่ไหมบิวก็เลยว่าเอาอย่างงี้
ค่ะ
ดีกว่าที่จะให้ทางผู้จัดเนี่ยค้างค่าตัวหลายๆคนให้บิวอะสำรองจ่ายไปให้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็คุณน่ะมาจ่ายบิวทีเดียว
ใช
อันนี้คืออ่ย่างงี้แต่ทีนี้เกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่เป็นตามนั้น
ไม่เป็นตามนั้น
ในไลฟ์สดน้องบิวบอกว่ามีงาน2วันถูกไหม
อาใช่มัน
งาน 2วันมีมัดจำอ่ะงานละหมื่น
อืม อืม
บิวรับงานที่งานละ80,000 2งาน2 วันแต่ว่าวันที่2น้องบิวไม่ได้ไปกับน้อง
อือฮึอืม อืม
น้องชายเขาอ่ะน้องกาฟิลไม่ได้ไปก็เป็นอีกทีมหนึ่งไปแต่ว่าก็รวมๆกันนั่นแหละก็ทีมเดิมๆนั่นแหละแต่แม้
น้องกาฟิล ครับ ครับผม
น้องบิวกับน้องกาฟิลไม่ได้ไปแค่2คน
อืม
ก็สรุปได้มาแค่20,000 เป็นเงินประกันแค่ 20,000เท่านั้น
อื ม ครับ
แล้วอีก
เงินส่วนที่เหลือก็ไม่ได้
ใช่ไม่ได
อ้า
2วันก็คือ160,000ถูกไหมคะน้องโจ้ 160,000เราได้มาแค่20,000ก็เหลืออีก140,000
ใช่ อา อะฮะ
ซึ่งค้างที่อยู่ที่น้องบิวที่น้องบิวต้องเป็นคน support ออกไปก่อน
ครับ
นั่นแหละ140,000
อืม เฮ้อ
เราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับศิลปินเนาะ
คือไม่แฟร์กับบิวด้วย
นั่นแหละนั่นแหละ
คือ คุณเป็นผู้จัดอะวันแรกอะเห็นเขาบอกว่าวันแรกคนเต็ม
เต็มมีรูปมีรูป
แต่วันที่สองอ้าวมีรูปวันที่สองคุณอ้างว่าคนไม่ค่อยมีแต่คุณเป็นผู้จัด
อ่ะค่ะ ค่ะ
คุณก็ต้องแบกรับความเสี่ยงนี้ไว้ไหมไม่ว่าจะมีคนหรือไม่มีคนอันนี้คือเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะบริหารคุณจะโฆษณาคุณจะประชาสัมพันธ์ว่าจะให้คนมาเที่ยวเยอะขนาดไหน
แน่นอน ใช่ค่ะ มัน เป็นงานมันเป็นเรื่อง PR ของคุณแล้วว่าคุณ PR งานของคุณไปถึงขนาดไหนคุณโปรโมทงานคุณไปได้แค่ไหนแล้วคุณมั่นใจในตัวศิลปินแล้วใช่ไหมว่าคุณเป็นคนจ้างเขานะว่าเขาจะต้องดึงคนมาให้คุณได้แน่ๆ
ใช่ อา อืม อืม
ถูกไหม
ก็ได้นะ
ได
ก็ถือว่าได้นะเพราะว่าวันแรกไม่งั้นคนจะเยอะขนาดนั้นเหรอเห็นรูปนะมีรูปนะ
้ ในรูปอะเยอะเยอะ
คนเยอะมากในงานน่ะ
คนเยอะคนเยอะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเออไม่คุณจะเอาแต่ได้ไม่ได้คุณจะมาว่าเอาแต่กำไรไม่ได้พอวันไหนขาดทุนคุณจะไม่จ่ายเขาไม่ได้
ค่ะ แน่นอน อือฮึ
แต่ก็ไม่ได้น่าจะขาดนะวันที่สองอะถ้าเอามารวมๆกันแล้วอะเอาจริงๆ
ซึ่งต้องบอกว่าเคสนี้ต้องยอมรับน้ำเขาเรียกน้ำใจน้องบิวเนาะที่ว่า
อื มๆๆ
สปิริตอะเพราะว่าตัวเองอะดีลงานเองแล้วก็รับงานเองแล้วคือแบบสำรองจ่ายไปก่อนเนาะเพราะว่าไม่อยากให้กระทบไปกับน้องๆคนอื่น
อืม อื มๆๆๆ ครับผม
ก็คือให้มันตกที่บิวคนเดียวก็แล้วกันก็กะว่าอ่ะเผื่อบิวจะเคลียร์ได้กับทางผู้จัด
อา ก็ความเชื่อใจนั่นแหละ เนื่องว่าผู้จัดคนเนี้ยเขาก็จัดหมอลำเป็นประจำอยู่แล้ว
ก็นี่ไงน้องบิวบอกว่าแต่งตัวดีโปรไฟล์ดีพูดจาดี
เออ อืม อืม
ดูเหมือนเชื่อถือได้นี่ไง
อืม อันนี้ก็คือว่าข่าวที่น้องบิวออกมาพูดเนี่ยเอามาเป็นอุทาหรณ์แล้วกันแล้วล่าสุดพอน้องบิวออกมาแฉแบบนี้แล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
น้องบิวก็คือมีคนคอมเมนต์เยอะว่า
ค่ะ
คืออยากให้ระวังตัวนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ยังใช้ชีวิตประจำวันของเขาคือลอยหน้าลอยตาได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ อืม
คือกลัวมันจะมากระทบกับน้องบิวแล้วทีนี้น้องบิวเมื่อวานนี้ก็ได้เข้าไปแจ้งความบันทึกประจำวันไว้แล้วว่า
อ๋อ ค่ะ
เผื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่ทราบได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะคือป้องกันไว้ดีกว่าอะไรอย่างนี้แต่ส่ว่นทักถามน้องบิวแล้วว่าได้เงินค่าเนี่ยค่าตัวเนี้ยค่าจ้างหรือยังน้องบิวบอกว่ายังไม่ได้ติดต่อไปก็ไม่ตอบ
อือฮึค่ะค่ะ ใช่ใช อือฮึ อืม อ่า
คือจะทำยังไงดีคือ คือจะทำยังไง
คือหายไปเลยคือขาดการติดต่อไม่อ่านไม่อะไรเลยทักไปก็ไม่มีไร้การติดต่อ
หายไปเลย อืม อืมมันมีช่วงหนึ่งของไลฟ์สดบิวบอกว่าคือบางทีทักไปทวงชีก็อ้างนู่นอ้างนี่อย่างเงี้ยอีกฝั่งผู้จัดอ่ะอ้างใช่ไหมอ้าง
อืมอืม
เอารูปคนนั้นคนนี้ส่งมาคืออะไรคุณไม่ได้ฟังที่ฉันพูดหรอคือฉันก็เธอก็เดือดร้อนนะคำว่าเงิน80,000 90,000ความเสียหายของบิวตอนนี้คือ90,000นะ
อืม ค่ะ อือฮึ
90,000นี่คือเกือบแสนเลยนะคนบางคนอย่างเราอย่างเงี้ยหาเป็นปีเลยนะกว่าจะมีเงินกลับเก็บเป็นแสนบางทีอาจไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าใช้หมด
อืม โอ้ จริง
เออนี่คุณก็ต้องเห็นใจหมอลำด้วยแต่ว่า
ใช่
เห็นแว่วๆมาว่าโดนกันหลายคนมากงานนี้
อืมกับท่านผู้จัดรายนี้เหรอ
ใช่
คุณผู้จัดรายเนี้ยนะ
ผู้จัดรายนี้หลายคน้เลยเอาคลิปนี้ขอเป็นอุทาหรณ์แล้วกันฝากเตือนศิลปินในวงการหมอลำในวงการเพลงทุกคนนะครับผมถ้าจะรับงาน
โอ ค่ะ
เนาะอยากจะให้ตรวจสอบนิดนึงว่าผู้จัดคนนี้
อือฮึ
อาจจะแต่งตัวดีน่าเชื่อถือแต่อยากจะให้เช็คประวัติเขานิดนึงว่า
เช็คหน่อยว่า
มีประวัติเรื่องเบี้ยวค่าตัวไหม
เช็คพอร์ตงานเขาหน่อยว่าเขาทำงานเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเช็คดูงานเขาก่อนย้อนหลังสักหน่อยอย่างเงี้ยแต่
อืมอืม อือฮึ อืม อืม แล้วก็ ถามศิลปินก็ได้ถามศิลปินหรือคณะที่เคยไปร่วมงานกับเขาว่าเคยมีปัญหาไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะแต่ทำถามมาแล้วนี่เท่าที่บิวถามมานี่กูหลายเยอะมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ
อืม
แต่น้องบิวในไลฟ์สดน้องบิวก็ต้องยอมรับนะคะอันต้องยอมรับเลยว่าน้องบิวอ่ะสะเพร่าเองแล้วก็ประมาทเอง
อืม
ที่ไม่ยอมเซ็นสัญญา
ในตอนแรก
ในตอนแรกคือน้องบิวอ่ะ
อ่า
ด้วยความที่แบบนี้แหละที่เขาเห็นว่าเออเนี่ย
อือฮึ
โปรไฟล์ดีนู่นนี่นั่นดีน้องบิวก็โอเค
ครับผม อืม
มีคนแนะนำมาน้องบิวก็โอเคไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกกันเอง
อืมอืม ครับ
ด้วยความไว้ใจเหมือนที่น้องโจบอกตอนแรก
ครับ
ก็เลยอ่ะบิวก็เลยไม่ได้ทำการเซ็นสัญญาพอเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบพอเกิดปัญหาขึ้นมันก็เลยไม่มีอะไรที่จะไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายคืนได้
ครับผม อืม อ๋อตอนนี้ก็คือฟ้องไม่ได้ใช่ไหม
อย่างเงี้ย ไม่ค่ะไม่มีสัญญาค่ะในไลฟ์สดที่น้องบิวได้พูดไว้ว่า
ก็คือออกมาแฉได้อย่างเดียว อืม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 ได้ยินอยู่ใช่
คือน้องบิวอ่ะก็คือตอนนี้บิวคือน้องบิวพลาดเองที่น้องบิวไม่ได้เซ็นสัญญาอืม
ใช่ เออเข้าใจแต่ว่าก็ไม่น่าทำแบบนี้ผู้จัดน่ะ
ก็ ค่ะค่ะ
ผู้จัดก็ต้องเห็นใจกันด้วยไม่ใช่ว่าคุณจะเอาแต่ได้อย่างเดียวเนาะ
เพราะอย่าลืมว่าในวงการน่ะมันแคบมันถึงกันมันถึงกันถ้าในวงการมันถึงกันปากต่อปากพูดต่อไปยังไงคุณก็ต้องเป็นผู้จัดอยู่ต่อนั่นแหละคุณก็ต้องจ้างคนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อืม ใช่ อืม อืม ถ้าคุณคิดจะเอาดีทางนี้ยังคิดจะ
ค่ะ
หาเงินจากตรงเนี้ยการจัดหมอลำอยู่คุณก็ต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพของคุณสิคุณต้องมีจรรยาบรรณมากกว่านี้สิ
ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นอน
รับงานเขาทำงานให้คุณเต็มร้อยคุณก็ต้องจ่ายเงินเขาไป
ค่ะ
แต่จริงๆเห็นใจบิวนะมีอยู่คำหนึ่งคือเคลียร์หนูมาก่อน
อืม
มีไม่มีเท่าไหร่อะไรยังไงมาก่อนคือขอให้หนูได้ก่อนสักก้อนหนึ่งก็ยังดีอ่ะเห็นใจชี
อ่า ทยอยให้บ้างก็ได้ติดต่อมาหน่อยทีละ20,000
เออ
30,000ก็ว่ากันไป
เออ เนาะ
ผ่อนเป็นงวดเป็นงวดไปงวดนี้พี่จัดได้งานนี้นะเออได้กำไรมานิดหน่อยน้องบิวเอาไปแค่นี้ก่อนเห็นใจนางอือฮึเห็นใจนาง
อืม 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 อ่ะโอเค
โอ้
พูดแล้วก็ ก็ส่งกำลังใจให้น้องบิวจิตรชริยาแล้วกันเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็แล้วก็ฝากเตือนทุกๆคนนี่แหละว่างานหน้าในการรับงานก็อยากจะให้เช็คคิวนิดนึงทางที่ดีนะครับผมทักไปเช็คกับน้องบิวได้เลยนะว่าอะไรยังไงคนไหนน้องบิวก็อาจจะมีข้อมูลให้ว่าอยากจะให้ระมัดระวังนิดนึง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เหมือนมันฟ้องไม่ได้แหละบิวก็เลยอยากจะออกมาเตือนภัยไม่อยากให้ศิลปินร่วมในวงการเดียวกันเนี่ยโดนแบบบิว
ค่ะค่ะ ค่ะเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกเนาะเป็นช่วงที่ปิดวงแล้วศิลปินน่ะเริ่มรับงานกันละเริ่มรับงานไปนู่นไปนี่กันละตามที่ต่างๆนู่นนี่นั่นไงก็น้องบิวก็เลยออกมาเตือนภัยกันสักหน่อยเผื่อว่าจะไปงานที่ตรงนี้ที่เดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็อยากจะฝากเตือนและเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้น้องบิวด้วย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ใช่ครับอ่ะขอให้ได้เงินเร็วๆแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ขอให้ผ่านไป ได้อ่ะขอไม่อยากให้มีปัญหาเลยแล้วก็งานต่อๆไปก็ขอให้ราบรื่นขอให้บิวจิตรชริยานะครับผมมีงานแล้วก็มีผู้จัดใจดีๆนะ
ค่ะ ค่ะ ใช
ไม่ต้องว่าเบี้ยวนะ
่ ใช
ผู้จัดใจ่ดีแถมทิปให้ด้วยดีกว่าเพิ่มค่าตัว่ให้ด้วยเลยเนาะ
ใช
เป็นอย่างนี้ตลอดไปขอให้แฟนคลับรัก่เยอะๆอ่ะ
ใช ค่ะ
พี่สองคนเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ค่ะ อ่ะเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะเป็นกำลังใจให้เสียงสาวบ้านนาด้วยอ่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครั บ